Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
you วงเดียวไม่พอครับสามวงมันไปเลยอ่า
โอ้ย
ใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ไม่นิ้วนางสิ
โอ๋ ภัคจีราสุดเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มเบียร์ สรณัฐสวมแหวนให้ในวันเกิดโรแมนติกมาก ต้องบอกว่าเป็นวันเกิดในปีที่ สี่สิบเจ็ด ของโอ๋ ภัคจีราที่แฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะ หลังจากที่กลับมามีแฟนในระยะหนึ่ง หัวใจก็กลับมาเป็นสีชมพูหวานแหววอีกครั้ง เพราะมีทนายหนุ่มสุดหล่อเบียร์ สรณัฐที่เข้ามาดูแลหัวใจ ต้องบอกเลยว่าเป็นรักต่างวัยที่ลงตัวสุดๆ จนหลายคนต่างบอกว่าเป็นคู่รักป้ายแดงที่หวานแซงหลายคู่ไปมากๆล่าสุดในวันเกิดของโอ๋ ภัคจีราที่แฟนๆต่างจัดให้เป็นปาร์ตี้เล็กๆที่อบอุ่นมากรายล้อมไปด้วยมิตรรักคนสนิทอาทิเมเฟื่องอารมณ์ฮาน่าเอพรทิพย์หนิงปณิตากีตาร์สิริพิษและที่ขาดไม่ได้ก็คือหวานใจอย่างเบียร์ สรณัฐที่นอกจากจะอวยพรวันเกิดแล้วเจ้าตัวก็ยังทำเซอร์ไพรส์ด้วยแหวนสามวงเรียงกันสวมให้ในวันเกิดอย่างโรแมนติกเพื่อนๆต่างแซวกันยกใหญ่คล้ายซีนขอแต่งงานซึ่งเบียร์ก็ได้ประกาศไว้ว่าปีนี้ขอสวมแหวนให้นิ้วกลางก่อนปีหน้าจะจัดให้ด้วยแหวนเพชรที่นิ้วนางเรียกเสียงกรี๊ดจากทุกคนได้เลยทีเดียวค่ะเป็นภาพบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักของทั้งสองคนจริงๆ
ตายแล้ว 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 โอ้ โอ้
ยังไม่ได้เห็นเลย
โอ้
อ่ะ Happy birthday อีกรอบหนึ่ง Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
you. วงเดียวไม่พอครับสามวงมันไปเลย
โอ้ย
ใส่ค่ะ
ใส่ค่ะ
ไม่นิ้วนางสินิ้วไหนอะ
นิ้วกลางอ่ะ
ใส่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 อ่า
เได้ว่ะ
พอดี
ดีว่ะ
โอเค อ่า โอเค
แต่เรา
ก็หา กันจนเจอ
โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่
โชว์ค่ะโชว์ค่ะ
ครับ
โอ้
บินส่งไปให้แล้วนะ
อะไรนะ
ใบเสร็จ
เธอนั่งลงมาค่ะเธอนั่งลงมา
ถ่ายรูปภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
ไหนโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะ
เออ แม่
เพชรเนี่ยในชีวิตไม่เคยซื้อให้ใครเลย
ไปกราบผู้ใหญ่เลยพวก
ปัญหามันเกิด ปัญหามันเกิดมาที่ใครเลยเพราะพี่ต้องเนี่ยชอบซื้อเพชรไอเราก็เลยโดนกดดันไปด้วย
โอ้ยน่ารัก
ไปดูสิ
อ่ะเอาทิชชู่ให้โอ๋ก่อน
ทีมงานทีมงาน
เอาทิชชู่ให้โอ๋โอ๋ร้องไห้ก่อน
อะไร
ชอบอ่ะ
ชอบชอบชอบ